10 สาเหตุของผมร่วงผมบางครับ สาเหตุแรกนะครับ ก็คือเรื่องของอาหารนั่นเองนะครับ อาหาร 5 กลุ่มนี้นะ มีผลต่อผมร่วงผมบางนะครับ กลุ่มที่ 1 ครับ อาหารที่มีรสชาติหวานจัดเค็มจัดนะครับ กลุ่มที่ 2 เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนสูง เช่นชากาแฟน้ำอัดลมนะครับ กลุ่มที่ 3 ครับ ก็คือกลุ่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ กลุ่มที่ 4 อาหารไขมันสูงโดยเฉพาะไขมันจากสัตว์นะครับ แล้วก็กลุ่มที่ 5 นะครับ ก็คืออาหารแต่งสีแต่งกลิ่น แล้วก็แอสปาร์แตมหรือน้ำตาลเทียมนะครับนะสาเหตุที่ 2 ของผมร่วงผมบางก็คือ เรื่องของการขาดสารอาหารของเส้นผมนะครับ สารอาหารที่เส้นผมต้องการนะครับ ก็อย่างเช่นโปรตีนนะ โปรตีนเนี่ยคือสารสำคัญของเส้นผมนะครับนะ โปรตีนแล้วยังมีอะไรอีก วิตามินครับ วิตามิน B2 วิตามิน B7 แล้วก็มีอะไรครับ ธาตุเหล็ก แล้วก็ สังกะสีนะครับนะสารอาหารที่เมื่อผมขาดแล้วเนี่ยจะทำให้ผมขาดหลุดร่วงง่ายกว่าปกตินะครับนะ กลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 3 ก็คือพฤติกรรมทำร้ายผมครับ พฤติกรรมทำร้ายผมเนี่ยบางคนนะครับไม่รู้ตัวเลยนะว่ามีพฤติกรรมทำร้ายผม พฤติกรรมทำร้ายผมมีอะไรบ้างครับอย่างเช่น การย้อมสีผมนะ การย้อมสีผมเนี่ยสารในยาย้อมผมเนี่ยจะลงไปกัดที่หนังศีรษะแล้วก็ รากผมนะทำให้ผมหลุดร่วงง่ายกว่าปกตินะครับ แล้วมีอะไรครับ การใช้ไดร์เป่าผมที่ร้อนเกินไปนะครับนะเพื่อนๆ การใช้ไดร์เป่าผมที่ร้อนเกินไปแล้วกัน การใช้ที่หนีบผมด้วยนะ รวมถึงการใช้ที่หนีบผมนะครับ ร้อนๆเนี่ยระวังนะ หนังศีรษะเราเนี่ยถ้าได้รับความร้อนมากเกินไปนะจะทำให้รากผมไม่แข็งแรงผมขาดหลุดร่วงง่ายกว่าปกติ แล้วมีอะไรครับพฤติกรรมทำร้ายผม ก็คือการสระผมด้วยน้ำที่อุณหภูมิสูงเกินไปเนาะ น้ำร้อน น้ำอุ่นที่แบบอุณหภูมิสูงมากๆเนี่ยนะทำให้สารที่จะไปบำรุงผมเนี่ยจากยาสระผมเนี่ยได้น้อยลงแล้วยังทำให้หนังศีรษะเรานะครับนะบอบบางนะครับนะ ตัวนี้นะครับนะ เรื่องของในหมวดหมู่ของพฤติกรรมทำร้ายผมมีอะไรครับพฤติกรรมทำร้ายผม คุณผู้หญิงนะครับที่ชอบหวีผมแรงๆนะหวีผมแรงๆแบบรีบตอนไปทำงานตอนเช้าหรือว่า ผมพันกันอยู่แล้วก็พยายามฝืนหวีนะครับต้องระวังนะ ตัวนี้ก็เป็นพฤติกรรมทำร้ายผมอย่างหนึ่งคุณผู้ชายที่ใส่เจลแล้วก็ชอบหวีผมตอนแบบเจลเริ่มแข็งแล้วเพราะว่าหรือว่าใช้เจลที่มันเหนียวๆมากๆนะครับตอนหวีเนี่ยหลุดติดหวีออกมาเลย ตัวนี้นะครับเป็นพฤติกรรมหนึ่งในพฤติกรรมทำร้ายผมเช่นกันนะครับนะ3เรื่องแล้วนะครับ4ครับสาเหตุที่ 4 ของพฤติกรรมทำร้ายผมนั่นก็คือ ความเครียดนั่นเองนะครับเพื่อนๆความเครียดเนี่ยทำให้ผมร่วงนะเคยได้ยินไหม เราเวลาเราเครียดเนี่ยเราลองสังเกตดูหวีผมเนี่ยผมจะร่วงมากกว่าปกตินะครับนะบริหารความเครียดดีๆความเครียดผมเคยแนะนำแล้วว่าความเครียดเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับการพักผ่อนน้อยนะเพื่อนๆดูแลตัวเองดีๆเรื่องการพักผ่อนด้วยนะครับนะ4สาเหตุแล้วสาเหตุที่5ครับสาเหตุที่ 5 คือเรื่องของฮอร์โมนครับฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่า DHT นะครับฮอร์โมนที่ชื่อ DHT เนี่ยมีความสัมพันธ์กับอาหารในกลุ่มของไขมันสูงโดยเฉพาะไขมันจากสัตว์นะครับเพราะทำให้ฮอร์โมน DHT เนี่ยจะทำให้เส้นผมของเราเนี่ยเล็กลงนะเล็กลงเรื่อยๆแล้วไม่พอจะทำให้รูขุมขนเนี่ยปิดลงนะครับเล็กลงจนปิดไปในที่สุดก็ทำให้ผมเนี่ยบางบริเวณนั้นถ้าปิดหลายๆรูนะครับจนเป็นแบบ กว้างๆก็คือหัวล้านนั่นเองนะครับนะอ่ะเจ้าฮอร์โมน DHT 6 คืออะไรครับ 6 ก็คือเรื่องของกรรมพันธุ์นะกรรมพันธุ์เนี่ยผู้ชายร้อยละ50ถึง60นะที่มีปัญหาผมร่วงผมบางก็คือเกิดจากกรรมพันธุ์นั่นเองนะครับนะอ่ะ7ก็คือการอักเสบของหนังศีรษะ การอักเสบของหนังศีรษะเนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากการที่เราแบบคันหัว แล้วก็เกามากๆครับเกามากๆแล้วหนังศีรษะแห้งอย่างเงี้ยครับเกามากๆ ก็จะทำให้หนังศีรษะอักเสบหรือเกิดจากการย้อมผมก็ได้นะครับเกิดจากการย้อมผมด้วยก็ได้นะเนี่ยเหล่านี้ทำให้หนังศีรษะเราอักเสบแล้วบริเวณนั้นน่ะก็จะทำให้ผมเราเนี่ยหลุดร่วงง่ายกว่าปกตินะครับนะ7สาเหตุแล้ว แล้วสาเหตุที่ 8 คืออะไรครับสาเหตุที่ 8 ก็คือ การแพ้ยาบางชนิดครับการแพ้ยาบางชนิดอย่างคุณแม่ของผมเนี่ยท่านบอกว่าตอนแรกเนี่ยผมยังไม่ร่วงเยอะเลย แต่แม่แพ้ยาแม่ตั้งแต่แม่กินยาเบาหวานไขมันความดันพวกนี้ครับนะมีผลทำให้ผมร่วงอ่ะอย่างคุณแม่ผมนะแพ้ยากลุ่มนี้นะเพื่อนๆต้องลองสังเกตดูนะครับว่าตัวเองแพ้ยาอะไรหรือเปล่านะครับนะอ่ะส่วนสาเหตุที่ 9 ก็คือโรคชนิดหนึ่งครับโรคชนิดหนึ่งนะก็คือชื่อว่า SLE หรือว่าพุ่มพวงโรคพุ่มพวงเคยได้ยินไหมโรคภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเอง โรคนี้ครับมีผลทำให้ผมร่วงเช่นกันนะมีผลทำให้ผมร่วงเช่นกันนะครับนะโรค SLE แล้วสุดท้ายก็คือการฉายรังสีหรือการทำคีโมนะเพื่อนๆเคยเห็นไหมคนที่ฉายรังสีหรือว่าทำคีโมจากการที่เขาเป็นมะเร็งเนี่ยก็จะนะครับมีผมเนี่ยร่วงทั้งหัวเลยเนาะบางคนก็ต้องใส่วิกใส่หมวกเนาะนี่คือ 10 สาเหตุของผมร่วงผมบางนะครับ10 สาเหตุของผมร่วงผมบางเพื่อนๆสังเกตตัวเองมีสาเหตุไหนบ้างที่เราสามารถจะดูแลได้นะครับเพื่อนๆก็ดูแลเนาะดูแลแล้วก็รักษาอาการเหล่านั้นนะครับนะเพื่อที่จะให้ผมเนี่ยกลับมาหนาดกดำเหมือนเดิมรู้สาเหตุแก้ที่สาเหตุครับแล้วผมจะกลับมาดกดำแบบเดิมหรือว่าเหมือนเดิมได้นะครับนะ ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมจะอยู่กับคุณถ้าคุณดูแลผมอย่างถูกวิธีด้วยความปรารถนาดีจาก MOMENTUMS สวัสดีครับ